สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอเทคนิคการเขียนเอกสารเกี่ยวกับโครงการวิจัยให้ประสบความสำเร็จ ในคลิปนี้นะครับจะพูดเกี่ยวกับ literature review หรือการทบทวนวรรณกรรมนะครับ การทบทวนวรรณกรรมนะครับ ผมถือว่าเป็นส่วนนี้สำคัญมากครับ เพราะเป็นส่วนที่บอกผู้อ่านว่า เรื่องนี้มีอะไรมาอ้างอิงบ้าง หรืองานวิจัยนี้มีอะไรมาอ้างอิงบ้าง จะเป็นส่วนที่ทำให้งานวิจัยของท่านดูน่าเชื่อถือนะครับ หลักๆ มักจะอยู่ในบทที่ 2 ครับ ในรายงานวิจัยหรือรายงานวิทยานิพนธ์ครับ บางครั้งเราจะเขียนส่วนนี้ว่าทฤษฎี แนวคิดและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับผมอยากจะถามท่านผู้ชมครับ ทฤษฎีแนวคิดและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยอันไหนสำคัญอย่างไรมีข้อเสียยังไงบ้างครับ หลายท่านคิดว่าทฤษฎีสำคัญที่สุดเพราะมันเป็นจริงไม่มีการพิสูจน์มาแล้วไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้ผมไม่เถียงครับว่ามันถูกต้อง แต่ทฤษฎีนะมันอาจจะเป็นทฤษฎีที่เก่าค่อนข้างเก่าหน่อยคิดมานานแล้ว ไม่ flexible หรือยืดหยุ่น match กับงานวิจัยของเราเท่าไหร่ อันนั้นคือข้อเสียของทฤษฎีครับ ส่วนใหญ่ผมจะชอบใช้งานวิจัยที่เกี่ยวข้องครับ เพราะว่าอาจจะมีงานวิจัยใหม่ๆ และก็จะมีหลากหลาย มีจำนวนมากกว่าทฤษฎีนะครับ และอาจจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราจะทำได้ง่ายกว่าทฤษฎีครับ แต่อย่างที่บอกครับงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง บางงานวิจัยก็ไม่ได้ถูกต้องทีเดียว อาจจะมีผิดได้บ้างเหมือนกันนะครับ และถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องที่ทำนั้นน่ะเป็นเรื่องที่ใหม่ ไม่ค่อยมีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเท่าไหร่ ท่านก็ต้องอาศัยแนวคิดครับ ยกตัวอย่างครับในช่วงโควิด -19 ตอนที่มีการระบาดของโควิดใหม่ๆ มันไม่ค่อยมีงานวิจัยเท่าไหร่หรอกครับ เราก็ต้องอาศัยแนวคิดแหละครับ แนวคิดของคนที่แนะนำครับของคนที่มีชื่อเสียงหรือชำนาญด้านนั้น อย่าใช้ opinion ของเรามาเป็นแนวคิดนะครับ ในช่วงโควิด -19 ก็อาจจะหาแนวคิดของนายแพทย์ที่ไปพูดลงวารสารต่างๆ ลงบทความลงเว็บไซต์ ออกทีวีนะครับ อ้างอิงแนวคิดของท่านเหล่านั้นนะครับ ผมอยากจะพูดถึงข้อควรระวังเกี่ยวกับการทบทวนวรรณกรรมครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยหลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ สิ่งที่ผมนำมาในคลิปนี้ก็คือมีที่มามาจากหนังสือเล่มหนึ่งครับ ชื่อความคิดที่คลาดเคลื่อนในการเขียนรายงานวิจัยหรือโครงร่างวิจัยนะครับ ส่วนใหญ่อันนี้ข้อแรกเลยครับ เขาจะเข้าใจผิดว่ารายงานเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรมีความหนาหลาย ๆ ร้อยหน้าเลย ควรคัดสำเนาเอกสารที่เกี่ยวกับงานวิจัยให้ครบถ้วนสมบูรณ์เลย เอามาหมดเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ สิ่งที่ควรทำก็คือ รายงานเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ต้องหนาหรอกครับ ไม่ต้องหนาเป็นร้อยหน้า ให้เลือกงานวิจัยหรือเอกสารที่ตรงทันสมัย เกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์กับงานวิจัยจริง ๆ ครับ ไอ้ข้างล่างเนี่ยนะครับเป็นแค่ suggestion แล้วกันครับ สมมติท่านเขียนรายงานวิจัยเนี่ยหนาเป็นร้อยหน้า รายงานเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องอาจจะ 20%ก็ได้ครับ หนา 20ถึง25 หน้า 25 หน้าก็ได้ครับ อันนี้เป็น suggestion นะครับ อันนี้ บอกสัดส่วนแล้วกัน ถ้าเขียนบทความวิจัยเนี่ยอาจจะหนาสัก 2 หน้าหรือ 3 หน้าก็ได้ครับ ถ้า บทความวิจัยของท่านหนาประมาณ 10 กว่าหน้า อย่างนั้นก็เป็น suggestion ครับ แต่ช่วยเลือกที่ตรงทันสมัยนะครับ และเกี่ยวข้องเป็นประโยชน์ด้วยครับ อีกอันนึงครับ เอกสารงานวิจัยแหล่งค้นที่อ้างอิงเนี่ย อาจเป็นเอกสารเก่ามาก ไม่ต้องทันสมัยก็ได้ เพราะตำราหลายเล่มที่ใช้อยู่ครับ เป็นตำราชั้นครูทั้งสิ้น อันนี้คือ don't นะครับ สิ่งที่ท่านควรจะทำก็คือ เราอะครับอาจจะอ้างเอกสารหรือตำราเก่าๆชั้นครูที่เก่ามากก็ได้ครับ ไม่ได้ห้าม แต่ควรมีเอกสารที่ทันสมัยด้วยครับ มาผสมกัน แสดงให้เห็นถึงพัฒนาแนวคิดชั้นครูว่าเขา develop ยังไงนะครับ พัฒนาให้ดีขึ้นยังไง ยิ่งเป็นงานวิจัยที่ใหม่มากเท่าไหร่ มีผลการวิจัยที่ลุ่มลึกทันสมัย ก็ควรแก่การศึกษามากกว่างานวิจัยเก่าๆนะครับ อันสุดท้ายครับ ข้อควรระวังอันที่ 3 ครับ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องมีความหมายรวมถึงเอกสารและงานวิจัยทุกชนิด ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับงานวิจัยมากหรือน้อยก็ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้แน่นอนครับว่าผิดแน่นอนครับ จะเกี่ยวข้องกับอันแรกเลยครับ ไม่จำเป็นต้องหนา100หน้าครับ ให้เลือกเอกสารที่เกี่ยวข้องโดยตรงครับ ยิ่งตรงมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งทำให้คุณค่าที่ท่านทำครับ งานวิจัยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ฉะนั้น key take away นะครับสำหรับข้อคิด 3 อันนี้นะครับ การทบทวนวรรณกรรมนะครับ ควรที่จะตรงทันสมัยเกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์นะครับ กับงานวิจัยที่ท่านจะทำอยู่ และที่สำคัญครับ ท่านอ้างอิงเขาแล้ว ท่านจะต้องเอาไปใช้ใน งานวิจัยของท่านเลยครับ ไปใช้ในขั้นตอนที่เป็นระเบียบวิธีวิจัยเลยครับ ว่าเอาไปใช้ยังไงด้วยนะครับ ไม่ใช่อ้างอิงแล้วมาแปะเฉยๆแล้วไม่เกี่ยวข้อง แล้วก็ทิ้งเอาไว้เลยนะครับ เป็นสิ่งที่นิสิตป.โทบางคนทำเลยครับ ก็ไปหาหลาย ๆ ที่เลย แล้วก็มาแปะเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ยิ่งตรงมากเท่าไหร่ก็ทำให้งานวิจัยของท่านนะครับ มีคุณค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านจะบอกว่าแล้วมี framework มี format ไหมในการเขียน literature review ครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะนึกว่าไม่มีหรอกก็ไปค้นคว้าทฤษฎีแนวคิดงานวิจัยที่เกี่ยวข้องแล้วมาใส่ๆ ผมอยากจะให้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ และจากการค้นคว้าครับ โครงสร้างของส่วนทบทวนวรรณกรรมเขียนยังไงบ้างครับ เราจะต้องมีหลัก ๆ ต้องมี 2 ส่วนครับ framework ของการทำ literature review นะครับ ส่วนแรกครับ ท่านต้องทำทบทวน discuss เกี่ยวกับตัวแปรในงานวิจัยของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแปรต้นตัวแปรตาม ช่วยไปทำ literature review เกี่ยวกับตัวแปรพวกนี้นะครับ แล้วมาใส่ในส่วนนี้ครับ นั่นคือส่วนที่1นะครับ เป็นตัวแปรนะครับ อันที่ 2 ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรครับ เราจะเรียกตรงนี้ว่า theoretical framework ครับ แบบเป็นแนวคิดเชิงทฤษฎีครับ เป็นมีคนทำมาแล้วครับ แล้วท่านเอามาอ้างอิงนะครับ ว่าตัวแปรนี้สัมพันธ์กับตัวแปรนี้ใช้งานวิจัยไหนนะครับ และสมมติฐานงานวิจัยของท่าน มีอะไรมาอ้างอิงแต่ละสมมติฐานบ้างนะครับ หลักๆมี 2 ส่วนก่อนนะครับ เกี่ยวกับตัวแปร และเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรครับ หรือ theoretical framework ครับ มาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ ผมเอาตัวอย่างงานวิจัยจริงมาจากบทความนี้ครับ อิทธิพลของคุณประโยชน์ของ Facebook Fanpage ต่อความเชื่อมั่นและความยึดมั่นในแบรนด์ กรณีศึกษา Facebook Fanpage ร้านอาหารของคุณสัตวัฒน์จำเพียรและคุณณัฐพลอัศรัตน์นะครับ จากจุฬาลงกรณ์ธุรกิจปริทัศน์ จะสังเกตว่ามีตัวแปรเยอะเลยครับในชื่อเรื่องนะครับ อันดับแรกนะครับ คุณประโยชน์ของ Facebook นั่นคือ 1 ตัวแปรครับ ตัวแปรตามก็คือความเชื่อมั่นและความยึดมั่นในแบรนด์ เวลาท่านทำ literature review ท่านจะต้องหา keyword ของ 3 คำนี้ก่อนนะครับ หางานทบทวนวรรณกรรมของ 3 ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวแปร 3 ตัวนี้ และมันจะมีเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างคุณประโยชน์ต่อความเชื่อมั่น คุณประโยชน์ต่อความยึดมั่น ไปหาตามนี้ก่อนนะครับ ผมอยากให้ดู conceptual framework ของบทความนี้ก่อนครับ อันนี้คือ conceptual framework นะครับ ด้านซ้ายคือคุณประโยชน์ของ Facebook Page ครับ มันไม่ได้มีแค่อันเดียวครับ มันมี 4 ด้านเลยครับ คุณประโยชน์ด้านการใช้งาน จิตวิทยา สุนทรียะ และด้านการเงินครับ และก็จะมีตัวแปรตัวแปรหนึ่งครับ ไม่อยู่ในชื่อเรื่องครับ ชื่อการมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้นนะครับ และตัวแปรตามครับอยู่ข้างด้านล่างขวามือครับ ความเชื่อมั่นในแบรนด์ และความยึดมั่นในแบรนด์ เวลาท่านหา literature review ต้องไปหา งานวิจัยใน 7 keyword นี้เลยครับ ในสี่เหลี่ยม 7 อันนี้นะครับ ต้องไปหามาเสริมว่าประโยชน์ทางด้านการใช้งานคืออะไร มีอะไรอ้างอิงบ้าง สัมพันธ์กับตัวอื่นอย่างไร หา 7 อย่างนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ไปดูความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร ท่านจะเห็นเส้นเส้นใช่ไหมครับ H1 ถึง H6 นั่นคือการก่อเกิดซึ่งกันและกันเนี่ย ท่านก็ต้องไปหา literature review มาแต่ละเส้นเลยว่า H1 มายังไง H2 มายังไง H3 มายังไง ถึง H6 มายังไงครับ หาเกือบทั้งหมด 7 บวก 6 นี่แหละครับ 13 อย่างนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ครับ ตัวอย่างที่ผมเอามาเนี่ย ผมเอามาเฉพาะประโยชน์ทางด้านการใช้งานกับประโยชน์ด้านจิตวิทยาสังคมนะครับ และก็ความเชื่อมั่นในแบรนด์ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ประโยชน์ด้านการใช้งานนะครับ นี่คือตัวแปรหนึ่งครับ อธิบายเลยว่าคืออะไร เป็นประโยชน์ที่ได้รับจากผลิตภัณฑ์ เป็นประโยชน์ที่ผู้บริโภคต้องการ นะครับ มีอะไรมาอ้างอิงบ้างของสวีนี่ นะครับ มีวัง มียูอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วทำให้เกิดความเชื่อมั่นในแบรนด์ยังไง มีใครทำมาแล้วบ้างนะครับของเวสเตอร์ลันนะครับ ก็คือมี อ้างอิงงานวิจัยมาหมดเลยครับ แล้วก็มีการเชื่อมโยงกับตัวอื่นด้วย เช่นประโยชน์ ทางการใช้งานเนี่ยครับ จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของแบรนด์เลยครับ โดยขึ้นอยู่กับเนื้อหาบน Facebook นะครับของ เมนเดดิกเนี่ยนะครับ และเวอร์เนอร์นะครับ ปี 2012 อันนี้คือ แค่ 1 ตัวแปรเลยนะครับ ผมอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวแปรตามแล้วกันครับ คือความเชื่อมั่นในแบรนด์ครับ ความเชื่อมั่นในแบรนด์คืออะไร เป็นความเต็มใจของผู้บริโภคที่จะเผชิญความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์ อ้างอิงจากคนนี้นิยามนะครับเป็นของลี1999 นะครับ และมันสัมพันธ์กับตัวแปรอื่นยังไงนะครับ จริงๆ ส่วนนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ ผมตัดเฉพาะส่วนต้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ แต่จริงๆความเชื่อมั่นในแบรนด์ตัวแปรนี้ยาวเกือบประมาณ1 paragraph 1เกือบครึ่งหน้าได้เลยนะครับ ฉะนั้น นี่คือการหา literature ต่างๆ มาอ้างอิง variable ครับ และอันนึงครับ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรครับ theoretical framework ครับ ผมยกตัวอย่างเส้น H6 มานะครับ แค่เส้นเดียวนะครับ เรามี 6 เส้นนะครับ จากงานวิจัยในอดีต ผู้บริโภคเชื่อว่าสินค้าและบริการของแบรนด์มีความน่าเชื่อถือ พวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะ มีความยึดมั่นในแบรนด์นะครับ โดยได้มีผู้ทำการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความเชื่อมั่นในแบรนด์ และความยึดมั่นในแบรนด์ และค้นพบความสัมพันธ์ดังกล่าว เช่น จุดๆๆของ 3 คนนี้นะครับ literature review ครับ เส้นที่ 6 ครับ สมมติฐานที่ 6 H6 จึงเป็นความเชื่อมั่นในแบรนด์ มีความสัมพันธ์เชิงบวกต่อความยึดมั่นในแบรนด์นะครับ อันนี้แหละครับเป็นการบอกหา literature review ใน keyword ที่เป็นตัวแปร และความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะให้ความเห็นส่วนตัวนะครับ นอกจาก 2 อย่างนี้นะครับ ตัวแปรและก็ theoretical framework ท่านอาจจะเสริมกระบวนการหรือวิธีการวิเคราะห์เข้าไปด้วยครับ หากท่านทำสาย quantitative research ท่านอาจจะใช้วิธีการวิเคราะห์ที่ไม่ใช่ regression อย่างเดียวก็ได้นะครับ ท่านอาจจะใช้เทคนิคชั้นสูง เช่น neural network ตัววิธีใหม่ๆการพยากรณ์โดยของ Facebook อย่างเงี้ยนะครับ คือหลายๆ คนก็ไม่รู้ว่าคืออะไร เราก็สามารถใช้นี้เป็นส่วนที่ 3 เสริมได้ว่าวิธีการที่ใช้วิเคราะห์เนี่ยนะครับ หากคิดว่าผู้อ่าน ไม่น่าจะรู้มาก่อน ก็สามารถใส่ในส่วนของการทบทวนวรรณกรรมนะครับ นอกจากวิธีการใหม่ๆแล้ว และถ้าเกิดเขามีใครเอาวิธีการเหล่านี้ไปใช้ในงานวิจัยอื่นบ้างไหม ก็สามารถเสริมในส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับผู้ทำการวิจัยไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ